พร้อมแว้นแล้วนะ LALISA มีอะไรซ่อนอยู่ใน teaser และเป็นไปตามคาดหมายนะครับของเหล่า Blink นะครับว่าจะมีคำว่า LALISA ในเนื้อร้องเพลงโซโล่แรกของลิซ่านะครับเรามาดูความหมายและความตั้งใจที่อยากจะสื่อของเพลงนี้นะครับคุณผู้ชมคำอธิบายในเพลง LALISA นะครับเพลง title นี้มาจากชื่อจริงของลิซ่านะครับและแสดงถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจที่มีอยู่ในชื่อออกมาแบบตรงๆ เสียง riff เบสเร้าอารมณ์ผสมกับจังหวะที่มีพลังทำให้นึกถึงเสียงไซเรนและสร้างความตึงเครียดและน่าตื่นเต้นให้กับผู้ฟังนะครับนอกจากนี้คำว่า LALISA จะถูกนำมาใช้คู่กับดนตรีเพื่อสร้างท่อนคอรัสอย่างชาญฉลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเรียบเรียงที่เปลี่ยนไปมาตลอด ความตรงกันข้ามด้าน visual และองค์ประกอบทางด้านดนตรีที่ตึงเครียดระหว่างคำว่า black กับคำว่า pink นะครับจะถูกซ่อนไว้ในเนื้อเพลง รวมถึงท่อนแรปอันทรงพลังที่เสริมประสานเข้าด้วยกันนะครับเป็นยังไงล่ะสำหรับเพลงนี้ความหมายดีมากๆบ่งบอกถึงตัวลิซ่าได้ดีที่สุด เพราะชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วว่า LALISA ความ fierce กับรองเท้าส้นสูงแถมชีเนี่ยจะออกไปแว้นมอไซค์ไล่ล่าแหมเดาไม่ออกจริงๆเลยนะว่า Full เอ็ม วี จะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม และเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับจากบิงโคนันท่านหนึ่งนะไปซูม เอ็ม วี teaser นี้มาแล้ว บอกว่ามีภาษาไทยซ่อนอยู่ใน เอ็ม วี ด้วย โดยมีคำว่าอาหารอยู่นะครับซึ่งก็ไม่ทราบจริงๆว่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับ เอ็ม วี หรือเปล่านะหรือเป็นความตั้งใจในการจัดพ็อปของ วาย จี เอาไว้ว่ารอดูแล้วกันนะครับใน เอ็ม วี นะครับและความคิดเห็นถัดมาของชาวเน็ตก็บอกว่าป้ายภาษาจีนน่าจะเป็นการขายเป็ดปักกิ่งนะครับส่วนป้ายอาหารไทยเนี่ยน่าจะเป็นการขายต้มยำกุ้งนะส่วนป้ายอาหารเวียดนามเนี่ยก็เป็นการขายก๋วยจั๊บยวนนะอ๋อ เอ็ม วี นี้คือซอยที่ไปกินอาหารกับเพื่อนโรเซ่บ่อยๆละมั้งคะโดยความคิดเห็นของชาวเน็ตคนนี้นะเขาบอกว่าด้วยความที่ลูกสาวของเราเนี่ยชอบเดิน street food นะตามตอกซอกซอยย่าน local หรือเปล่าใน เอ็ม วี เลยมีฉากนี้มีร้านอาหารนานาชาติเลยไทยจีนเกาหลีอังกฤษใส่ใจใน detail สุดๆนะนอกจากจะดูแพงเวอร์วังแล้ว ฉากนี้ยังดูเก๋ไปแบบสุดๆเลยเจ๋งมากเลยนะลูกสาว เอาเป็นว่านะครับชาวเน็ตก็มีความคิดเห็นได้ลึกลับถอดรหัสตามสไตล์แบบโคนันกันเลยทีเดียว และเก่งกันมากเลยทุกคนนะครับคุณผู้ชม และเชื่อได้ว่านะครับวันนี้จะเป็นวันที่ทุกคนมีความสุขอีกวัน หลังจากที่ วาย จี ปล่อย เอ็ม วี teaser เสียงของลิซ่าเพลง LALISA ออกมาให้ทุกคนฟังก่อนนอนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง